ลองไปดูต้นกำเนิดชามตราไก่ มิวเซียมธนวดี ใครมาลำปางแล้วไม่ได้ซื้อถ้วยก๋าไก่กลับบ้าน ถือว่ามายังไม่ถึงลำปาง ลำปางได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตเซรามิกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะเอกลักษณ์คือตราไก่ มิวเซียมธนบดี ตั้งอยู่ที่ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง หนึ่งเดียวที่ยังคงอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ วิธีการทำเครื่องปั้นแบบโบราณ พร้อมทั้งให้นักท่องเที่ยวสามารถทำผลิตภัณฑ์เซรามิกเป็นของตัวเองได้ด้วย ค่ำนี้นอนที่นี่ โรงแรมเวียงทอง ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินจังหวัดลำปาง อีกทั้งยังมีตลาดสนามบิน ซึ่งมีผู้คนมาจับจองซื้อของมากมาย และยังมีของต่างๆ ที่แปลกใหม่ที่ทุกท่านยังไม่เคยรับประทาน อร่อยประจำถิ่น ข้าวซอยซุปเปอร์ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกทางเข้าสนามบินลำปาง บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย น้ำแกงหวานอร่อย และในช่วงเย็นๆ ยังมีตลาดที่คึกคักไปทั่วทั้งตลาด มีของกินที่แปลกใหม่ ที่คุณยังไม่เคยรับประทาน การเดินทาง คุณสามารถเลือกเดินทางได้หลากหลายวิธี เช่น ใช้รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ โดยบริเวณนั้นๆ จะมีการให้บริการรถสองแถวไปทั่วทั้งเวียง